ส่งเงินไปให้แม่ซื้อแนวกินแหน่ปล่อยให้แม่อยากลายเอาก็มีส่ง บ่ต้องมาบอกนะคะถ้าสงสารก็ส่งเองเลยบ่ต้องมาบอกไม่ต้องมาพูดไม่มีอะไรไม่มีใคร ฉันอยู่ลูกฉันกับผัวฉันสามคนฉันไม่ยุ่งกับใคร นะ ถ้าเธอสงสารเธอก็ส่งเธอไม่ต้องมาบอกฉัน ฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่เข้าใจนะจ๊ะ <laughs> อย่ามาสนใจฉันนะอย่ามาบอกฉันนะอืม อืม จะไปทำอะไรกับใครสงสารก็ส่งเองแค่นั้นแหละ อืมคือ เอฟ ซี สงสารข่อยเพิ่นก็ส่งให้ข่อยแค่นั้นแหละผู้ใดสงสารผู้ใดก็ส่งให้โลด ไม่ต้องมาบอกข่อยเงินข่อยอย่ามาสั่ง <laughs> อีเด้อพี่น้องนะอ่ามาสั่งได้เงินข่อยได้ข่อยสิให้ไผบ่ให้ข่อยก็เรื่องของข่อย นะ อืม เพิ่นกระเป๋าเงินเพิ่นกระเป๋าลักทรัพย์ข่อยเห็นบ่ กระเป๋าตึงแสนตึงพี่น้องกระเป๋าลักทรัพย์ข่อยข่อยเพิ่งจะถอยมาใหม่เด้นี่ซื้อมาได้สี่ห้ามื้อแล้ว ตามนั้น ต้องมาบอกข่อยดอก ใครสงสารใครก็ให้โลดอย่ามาเกี่ยวอย่ามาเอ่ยชื่ออย่ามาเว้าถึงข่อย ข่อยบ่เว้าถึงใครข่อยอยู่ของข่อย นะพี่น้อง อืม อย่ามาพูดถึงข่อยนะข่อยไม่พูดถึงใครแล้วนะ อืม ใครรักใครสงสารใครก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของข่อย เรื่องของข่อยก็คือเรื่องของข่อยเรื่องของคนอื่นข่อยบ่ยุ่ง ใครจะเป็นอะไรข่อยไม่ยุ่งข่อยยุ่งแต่น้องมนาบ่าวเพชรแล้วก็มนแล้วก็น้องอ้นน้องลุงชีวิตข่อยที่เหลืออยู่ แค่นั้นแหละ ชีวิตที่ข่อยห่วงใยน้องลุงน้องอ้นแล้วก็คนน้อยในท้องเขา แค่นั้นแหละ คนอื่นไม่เกี่ยวไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งอย่ามาวุ่นวายกับค่อยตัดก็คือตัดโอเค อืม น้องมนพูดถูกใจจังสะใจมากเลยค่ะพูดเรื่องจริงค่ะเนาะ มันว่าเรื่องจริงได้นี่ได้ เขาไม่ได้ว่าถึงใครได้ เอฟ ซี ว่าเองเด้อเขาว่าถึงเจ้าเด้อเจ้าจะมาว่าให้ข่อยอีกได้ เออ บ่อยากว่าถึงใครได้ ใครสิเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับข่อยบางข่อยเป็นบางข่อยสิตายบ่มีผู้ใดเบิ่งข่อย เออ บางข่อยสิตายก็ไม่มีใครดูแลข่อยมีแต่ เอฟ ซี ที่เบิ่งข่อยอืม เนาะพี่น้องเนาะ <laughs>